มาดูคู่มือการสร้างรายได้ของ Facebook กันว่ามีอะไรบ้างทำให้ถูกต้อง เดี๋ยวจะมาเสียใจทีหลัง
การหาเงินบน Facebook ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย พูดกันตรงๆเลยนะครับ มันเหมือนกับสนามรบดีๆ นี่เอง ด้านหนึ่งก็มีโอกาสแบบมหาศาลรออยู่ แต่อีกด้านก็เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็ขัดแย้งกันเอง แต่ไม่ต้องห่วงครับ ในนี้เราจะมาแกะรอยทุกอย่าง เพื่อหาทางคว้าโอกาสและเอาตัวรอดไปในเกมนี้ด้วยกัน โอ้โห ตัวเลขนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ Meta เนี่ยกำลังทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์ เพื่อดึงให้ครีเอเตอร์อยู่บนแพลตฟอร์มให้ได้ นี่อาจจะเป็นโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนการทำคอนเทนต์ให้กลายเป็นเงิน แต่แน่นอนว่าเงินก้อนมหึมาขนาดนี้ มันก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ใหญ่ไม่แพ้กันเลยคำถามสำคัญก็คือ ท่ามกลางการไล่ตรวจของ เอ ไอ ที่เหมือนตำรวจ กฎที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วก็ยังมีคอนเทนต์ขยะที่เรียกว่า เอ ไอ slop ระบาดเต็มไปหมด เราจะทำยังไงให้ได้ส่วนแบ่งจากเค้กก้อนใหญ่นี้ โดยที่ไม่โดนเตะออกจากเกมไปซะก่อน มาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือการเลือกประเภทบัญชีให้ถูก เพราะถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ย ที่เหลือมันก็อาจจะพังไปหมดเลยก็ได้ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆนะครับ โปรไฟล์ส่วนตัวก็ตามชื่อเลย ไว้คุยกับเพื่อนๆ ครอบครัว ส่วนเพจก็สำหรับธุรกิจที่ต้องการเครื่องมือแบบเต็มสูบ แต่ตัวที่ต้องจับตาดูเลยตอนนี้ก็คือโหมดมืออาชีพครับ มันเหมือนเป็นทางลัดที่เมตาสร้างขึ้นมาให้ครีเอเตอร์อย่างเราๆเนี่ยสามารถเปิดสร้างรายได้จากโปรไฟล์ส่วนตัวได้เลย ไม่ต้องไปเสียเวลาสร้างเพจใหม่ให้วุ่นวาย ทีนี้พอเราเลือกเครื่องมือได้แล้ว เรามาเปิดแผนที่ขุมทรัพย์ของ Facebook ปี สองพันยี่สิบห้า กันดีกว่าครับ มาดูกันว่าหน้าตาของมันเปลี่ยนไปจากเดิมแค่ไหน แล้วเราจะหาเงินจากมันได้ยังไงบ้าง และนี่คือจุดเปลี่ยนที่โอ้โหพลิกเกมเลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าเราจะทำวิดีโอสั้นวิดีโอยาว หรือแม้แต่ไลฟ์สดที่อัปโหลดใหม่ ตอนนี้ทุกอย่างจะถูกเรียกว่า Reels ทั้งหมด นั่นหมายความว่าเกมการทำคอนเทนต์และการสร้างรายได้ทั้งหมด จะต้องหมุนอยู่รอบๆ Reels เท่านั้นเลยครับ และเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ Meta ก็เลยเปิดตัวโปรแกรมใหม่ขึ้นมาครับ ชื่ออาจจะยาวหน่อยนะ Facebook Content Monetization Beta แต่พูดง่ายๆเลยก็คือ เขาจับทุกอย่างมัดรวมกันไว้ในที่เดียวเลย ไม่ต้องไปนั่งสมัครโปรแกรมยิบย่อยให้วุ่นวายต่อไปทำให้ชีวิตครีเอเตอร์ง่ายขึ้นเยอะครับ แล้วในโปรแกรมใหม่เนี่ยเราจะทำเงินจากอะไรได้บ้าง หลักๆ เลยก็จะมีอยู่ สี่ ทางด้วยกันครับ หนึ่ง คือรายได้จากโฆษณาที่มากับ Reels สอง คือดาวที่แฟนๆ ส่งให้เป็นทิป สาม คือระบบสมาชิกรายเดือนสำหรับแฟนคลับตัวจริงที่อยากได้คอนเทนต์พิเศษ และสุดท้ายคือการเปิดร้านขายของบนแพลตฟอร์มได้โดยตรงเลย เอาละครับ มาถึงส่วนที่ผมว่ามันพีคที่สุดแล้วของเรื่องนี้ นั่นก็คือนโยบายที่มันขัดแย้งกันเองของ Facebook จนทำให้ครีเอเตอร์หลายคนถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกเลยทีเดียว คืออย่างนี้ครับ ด้านหนึ่งเนี่ย Facebook กำลังไล่บี้อย่างหนักเลยกับเรื่องความคิดริเริ่มของเนื้อหา ใครก๊อปใครทำซ้ำนี่โดนแน่ แต่อีกด้านหนึ่งไม่น่าเชื่อครับ เขากลับปล่อยการตรวจสอบเนื้อหาที่มันละเอียดอ่อนหรือเป็นอันตรายซะอย่างนั้นไอ้ที่เขาไล่บี้เนี่ยเป้าหมายหลักก็คือสิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ slop นี่แหละครับ นึกภาพตามนะครับ มันคือคอนเทนต์ขยะคุณภาพต่ำที่ใช้ เอ ไอ ปั่นออกมาเป็นพันๆคลิป แค่เพื่อหวังยอดวิวแล้วก็เงิน โดยไม่สนเลยว่าเนื้อหาข้างในมันจะมีประโยชน์อะไรกับคนดูบ้าง แล้วถามว่าเขาจริงจังอะแค่ไหนเหรอครับ ดูตัวเลขนี้สิ สิบ ล้าน นี่คือจำนวนโปรไฟล์ปลอมที่แอบอ้างผลงานคนอื่น แล้วถูกลบไปแค่ในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ สิบ ล้านบัญชีเยอะมาก นี่แสดงให้เห็นเลยว่าเรื่องคอนเทนต์ต้นฉบับเนี่ยเขาไม่เล่นด้วยจริง ๆ แต่ในขณะที่ฝั่งหนึ่งกำลังเข้มงวดสุดๆ อีกฝั่งหนึ่งกลับสวนทางแบบกลับตาลปัตรเลยครับ เพราะเมตาประกาศว่าจะยุติการร่วมมือกับองค์กรตรวจสอบข้อเท็จจริงจากภายนอก ซึ่งเคยเป็นเหมือนด่านหน้าสำคัญในการสู้กับข่าวปลอมเลยนะ และผลกระทบมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ ดูกราฟนี้ได้เลย จะเห็นว่าการจัดการกับเนื้อหาประเภทการกลั่นแกล้งและความเกลียดชังเนี่ยลดลงแบบฮวบฮาบเลยในไตรมาสล่าสุด มันแปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าคอนเทนต์แย่ๆพวกนี้ มีโอกาสที่จะหลุดรอดไปให้เราเห็นได้มากขึ้นนั่นเอง โอเค พอเจอสถานการณ์ซับซ้อนแบบนี้เข้าไป ทั้งไล่บี้ทั้งปล่อย แล้วเราควรจะเดินเกมยังไงดีล่ะ ไม่ต้องกังวลครับ มันมีเคสที่น่าสนใจมากๆที่เราเอามาเป็นแนวทางได้ กลยุทธ์นี้มาจากเคสจริงของครีเอเตอร์ไทยท่านหนึ่งเลยนะครับ ที่ผ่านกฎสร้างรายได้ได้ภายใน ยี่สิบแปด วัน เคล็ดลับของเขามีแค่ สาม ข้อง่ายๆ เท่านั้น หนึ่ง. ทำแต่คอนเทนต์ดีๆ เป็นบวกเข้าไว้ ไม่มีความรุนแรง สอง. ทุกอย่างในคลิปต้องเป็นของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ย้ำว่าโดยเฉพาะเพลงห้ามใช้เด็ดขาด และ สาม. อย่าสแปม อย่าไปปั๊มผู้ติดตาม แค่นี้เลยครับ ง่ายๆ ตรงไปตรงมา มันมีคำถามหนึ่งที่แบบจี๊ดมากครับว่าเราอยากจะฟินกับยอดวิว หรืออยากฟินกับยอดเงินในบัญชี โอ้โหคมมากครับ จริงอยู่ที่ว่าการใช้เพลงฮิตอาจจะทำให้ยอดวิวพุ่ง แต่สุดท้ายถ้ามันสร้างรายได้ไม่ได้เลยสักบาท การเลือกทางที่ถูกตั้งแต่แรกอาจจะสำคัญกว่าเยอะครับ แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันกำลังบอกอะไรเรา มันกำลังสะท้อนให้เห็นถึงการเดิมพันครั้งใหญ่ของ Facebook ครับ ที่มีอนาคตของครีเอเตอร์อย่างเราๆเป็นเดิมพัน สิ่งที่ Facebook กำลังทำก็คือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยครับ พวกเขาเชื่อว่าจะกวาดล้างคอนเทนต์ขยะจาก เอ ไอ ได้ โดยที่ไม่ต้องเปลืองแรงไปยุ่งกับดราม่าหรือเนื้อหาที่ละเอียดอ่อนในสังคม ซึ่งมันคือการเดินหมากที่เสี่ยงมาก และเราก็ยังไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วหวยจะออกที่ใคร คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันต่อก็คือ ในยุคที่ Facebook ชูเรื่องการแสดงออกอย่างเสรีเนี่ย คนที่ได้รับการปกป้องจริง ๆ แล้ว คือครีเอเตอร์อย่างเราๆ หรือเป็นตัวแพลตฟอร์มเองกันแน่ ที่กำลังหาทางลดความรับผิดชอบของตัวเองลง อืม เรื่องนี้คงต้องจับตาดูกันยาวๆเลยครับ